คารีน่า นางฟ้าลูกยางสาวไทย เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่ม
ชีวิตแล้วครับ ก็จะดูแลเขาให้ดีที่สุดครับ เท่าที่จะทำได้
สละโสดทางการ คารีน่า นางฟ้าลูกยางสาวไทย เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่ม ภาพ สละโสดอย่างเป็นทางการสำหรับคารีน่า คราวเซอร์นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย เจ้าของฉายา นางฟ้าลูกยาง ที่ตัดสินใจเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งพิธีแต่งงานช่วงเช้าจัดขึ้นที่จังหวัดยโสธรบ้านเกิดของฝ่ายหญิงก่อน ที่ในช่วงเย็น จะเป็นงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขที่เต็มไปด้วยบรรดาญาติและเพื่อนๆที่ต่างมา เป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ โดยในช่วงเช้านักตบลูกยางสาววัย 34 ปีสวมชุดไทย ที่ต้องบอกว่างามสง่า และถือเป็นลุคที่แฟนกีฬาไม่เคยเห็นกันมาก่อน ซึ่งแน่นอนมีบรรดาเพื่อนในวงการและแฟนๆต่างเข้าไปแสดงความยินดีกับเธอกันเป็นจำนวนมาก สำหรับคารีน่า คราวเซอร์นักตบสาวลูกครึ่งไทย เยอรมนีได้รับการจับตามองอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ลงเล่นในระดับเยาวชน ด้วยการที่เป็นคนหน้าตาดีแถมผลงานการเล่นก็ถือว่าไม่ธรรมดา โดยเธอเป็นสาวลูกครึ่งมีคุณแม่เป็นคนไทย และคุณพ่อเป็นชาวเยอรมนี นอกจากนี้ยังเคยได้รับโอกาสเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลีขณะที่ในระดับสโมสร เคยลงเล่นให้กับนครนนทบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บางกอกกลาส ขอนแก่นสตาร์วีซี นครราชสีมาคิวมินชีวีชี และไดมอนด์ฟู้ดเป็นสโมสรล่าสุด